เอากลับมาทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สบายดีช่วงเช้าๆนะ ตอนนี้นี่คืออยู่ ตีห้าทุกคนเลย เริ่มห้าโมงเช้าคือเห็นนี่ละ เออปูจังปากอยู่ไม่นอนละไปแจ้งเถอะลุกมาพิงไฟ มันหนาวทุกคน อันนี้ ทางไฟพิงนี่ ยำแค่เปนี่ ยำที่นอนนี่ มาทองกับผู้
ตามไข่ <laughs> รอนะ
ทางไผ่อีกทางนึงอะ ทางเพอทางมัน มันหนาวทุกคนได้ เออเราท่าจักหน่อยก่อนเดี๋ยวไปหาลัดเช้าเบิ่งน้ำเดียว นี่ตามชมเดี๋ยวจะเป็นนั่นเด้อวันนี้เป็นมื้อจุดท้ายละกับการปลาจะเมาปลาเดี๋ยวมันนอนคืนหนึ่ง นอนหลายคืนไม่ได้มันหนาว หนาวไอ้โดน ไอรีแล้วพาโรงพยาบาลเกิด
มาก็ที่ท่าผิดนะ นี่หาไปเลยไปรู้เสื้อยาวกว่าไหม เสื้อตา
เป็น ผ้าชมพูจริง
ลุงเสื้อตัวขาวมาจะไปใจฮอดโน่นนะ เสื้อเป็นคนละ
เจียงหูเจียงตาคักแล้วทุกคนเลย ฮะนั่นเลยก็เอาหาอยู่หากินก่อน บางทีมันมันเป็นไปได้ได้ เอาไปละ เราพอมาจำกับใช้กับสิไปลาของเราสิไปลาจะได้หลายตัวอยู่ดอก ขอให้ไปหาเลาะเบิ่งกระเหาะก่อนหากินมากระบอก กระลอกทุกคนกระลอกมองนะ ก็กันไหนกินมากบอกแล้วนะ เสียกระตาเสียใช่ แต่มันกระตาไปแล้ว ก็มีแล้วแนวมันนะ เด็กนกคอทุกคนเมื่อกี้นะ แต่ว่าห้องทองโตละ พนันปานี เงาว่าจะถือดูบ่ได้ เขาเบิ่งเดี๋ยวทุกคน โอ้คนนี้ล่ะ แสดงว่าวิทึเลยทุกคนเลย ที่กัดไม้พี่โรด อยู่เม่งแถวๆแหละมันอยู่นะนกข้อชอกโต ยังยินเสียงฮ้องแสดงว่าวิทึเลย คิดว่ามันเรียบร้อยได้ ไม่เห็นเนาะ ที่แรกจอบมาไว้ยิงก็เหาะนั่น ก็เหาะพัดห้องยาห้องเฮิงเตอร์พัดมาอยู่ท่านทำ มิด นางเพิกมันบัดเห็น นกโคชงโต ดึกเจอจักใบยังเลยเลย นี่เสียงห้องอยู่แสดงว่าวิทึแล้วก็เบิ่ง นะลูกปืนกัดมาพี่ ก้อยมีทึช้ำ นะลูกปืนตีแปรวัด เป็นทางไปเลยลูกปืนตีนะอัน นกคอไปเห็น บ่เถอะทุกคนเลย เว้นไม่เคยยิงนกคออีกเถอะ แต่นี่เธอแรกไปเถอะอีช้ำ กลางคืนจะดุยุ่งคืนเถอะ สุรามันจะลักในยามเช้าหรือว่ากลางเว้นนะ เออมันก็บกอยู่เนาะหมดคักเลยเป็นปั้นเพลอแล้ว เจ้ามาเก็บมันจะก็ได้ให้แม่นมากินเลย อ่ะมันตรายคุณนกนะ เดี๋ยวเขาเบิ่งกกบกในนี่เถอะเลย หาเบิ่งกระเหาะก่อน บางทีมันอยู่หัน นกนะโถงนะคันไปแล้วนกเขาทุกคนเลย นกไปโถงหอกันนั้นนะ มากบกย่างยกบกนะ ยังหลายอยู่ปูนอยู่ แต่มีเพื่อเฮากิน ยิงถือเลยถือเลยถือเลยโอ้โหแทนโอ้ โหละโหละโหละ ไปใช่ละ โอ้ยิงถือเลยไปทุกคนเลย ข้าเคิมกี้นี่ ไปใช่ละ เฮ้ยโฮม ไปได้ทุกคนเลยยิงยาวเล่นเรื่อยๆไปเลย คือเจ็บแล้ว โก้เย็นจำ ไปใช่ละ เห็นไหวอยู่เลย เดี๋ยวเขาไม่ครบตัวมาคอยก็ได้ โอ้เมื่อไรเติบ ขึ้นไม้บ่ น่าจะเขาเราบ่เบิ่ง เดี๋ยวสาดทุกคนเด้ออย่าเห็นทำ เรียนไว้อยู่เลย เดี๋ยวความหอนปิ้นนี่มันไม่เห็นเลย ยิ่งเจ็บแล้วพัด รากกระเหาะนั่นลักษณะแบบนี้นั่นตายหน้า กระเหาะนะ ก็น่ายังเลี้ยนไว้อยู่ ที่ขาหมดเลย ปงจะเลี้ยนรุยๆไปเลยโลดไป เจ้าจะง่าย ล่าสุดเราก็เห็นต้นไม้ละมันใต้ไม้นี่ แล้วมาช่วยพิทันมัน เดี๋ยวไปเบิ่งบอลมันอยู่นะก่อน ก็ได้มากินมากบกนี่ทุกคนเลย ไม่จบเลยเห็นแต่ก็ในนี่ ลายโตก็ในเถอะ ในง่อยอยู่คือนี่ก็ได้นะ โป่งจะแล้วดึงดกโลด น่าจะเป็นรูว่านถือ ดูโดดเชื่อถือดีกว่าพันเลอพอได้แบบนี้นะ ยิงไปไก่ทุกคนเลยประมาณสิบเมตรน่าจะได้ อยู่เมียงนี่ได้กัดกินมากบกเขานี่แต๊บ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 ยุงกัดนะ ก็น่าได้กัดแบบปลายทุกคนแต่ปลายนะ โมนี้แต่ข้าง มีถือโดด เออผมง่อยพี่โน่ อันนี้ นี่ในพอน้ำติดหน่อยนึง เดี๋ยวเตะบึง นี่ทุกคนได้พันต้นเป็นยิงหมูยิงหมูนะ บีนั่น ปีตายเอาเบิ่งก่อน ยิงหมูช่วงคนได้หมูใหญ่นะทุกคนเอามาจากกองมาไล่เอานะ เป็นแป้งข้างในเบิ่งเช้าแห่งแต่เคอฮะนี่ หมูกินอยู่หัน อ่านี่จะเปิดมันกัดกัน โชว์กันนะ เป็นแป้งไปกระเปื้องอยู่หมูชาพี่โต คือว่าราคามันจะได้ล่ะ เดี๋ยวมาหาเบอร์หมูทองก่อนทุกคนเลย น่าจะเจอกลับน่าจะถืออยู่ดอกว่าเจอ มีหอยมาขึ้นมาพี่ทุกคนเลย ขึ้นมาป่าพี่ฮันนี่ หอยไม้นะ หอยนี่เย็บหอยเกือบค่อยตัวค่อยเอาไปนะ เดี๋ยวเบิ่งอยู่บ่อนเอามาเลย น่าจะไม่มาจากกองแหละเคยมาผู้เดียวมันทุกคนเลย มาอันใด ถ้าแม่นมาพังกองคนนี้ น่าจะแม่อยู่บนเฮาโลด บ่ค่อยนอนนะ เคยอยู่หัน มาทองทรมานคน เดี๋ยวหันเขาน้ำก่อนบัดนี้ น่าในทุกคนว่าไม่ได้ของกินก็ได้อยู่นะ เมื่อคืนนี้มาห้องเชียงโหคอย บาดเจอ นี่ เดี๋ยวตาเริ่มว่าจะได้ เดี๋ยวง่ายไผ่นี่ เอาไปเนาะปู มาทองเพิ่น หนาวแห้มคืนนี้ดังไผ่ แคมเปเพิ่นนี่จึงนอนได้ ผ้าบางๆนึงเด้ หนาวโด เอามาเนาะพี่ หาหนึ่งเขาลงน้ำก่อน ข้าวก็ข้าวเย็นเลยอุ่นเนาะ นึ่งแต่เดี๋ยวแล้วเลย รวมเช้าอุ่นต่อ แล้ว นี่ละทุกคนได้ เขาอยู่ของกินเช้ามันนี่นะ เดี๋ยวตะเลินตัวหนึ่ง ว่า อันนั้นมาทองมันก็เข้ามาแล้ว เข้านี่อายขึ้นแล้ว มันชุกไว้เยอะทุกคนมันจะเป็นข้าวเย็นกว่ามันนี่นะ เออมันปะ
มันไหม
มันตะเมย เลิกจะกลับเลย
โยกลับสิบเอ็ดหลังเลยตัว
<laughs> เออสิเป็นหลามใหญ่โตเนาะ นะมันมีของกินอยู่
ยับเลย
นัดสามโจ้กับว่ายัดยิงหมูล่ะ หนังร้อยยิงก็ห้อหนังอยู่ผัด นกข้อชงโตจอดจอดจอดมา เอาไปยิงดับเบิ้งบ่ กันบูด มาเห็นแต่เฮงแล้วเปล่าไปยิงมัน
บูดคือเก้า
เมื่อหาก็ห้อนั่นมีเห็นว่าเจิง
กลับดีดถึงนะแม่เลย
อ๋อโล <laughs>
นี่ครับ
กับดินนะ
กลับดีดเลยหวานนี่ ป๊อดเดี๋ยว
ยังไม่ได้กินโนอยู่
ไม่ได้กินหนู
<laughs>
เนาหมด
ลายลูก อ่าทุกคนยังเหลืออยู่ ได้แต่ก่อนนี้นะ เปิดกินไม่ได้ปลาไว้นี่ ยังกระเด้งอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวหาเท้าข้าวเท้าน้ำก่อน จงอันนี้แหละของกินมันนี่นะ
มันนี่ก็มีแต่ดอง ตีฮอดแล้ว เอาเงินเจอเสือบัตรเลย
<laughs> โอ้ย
ดองสิแจก แน่สิ
ปีนี้ผู้ว่าเฮ้ย ก็ได้
โอ้ เมื่อปีสองพันสิบห้านี่พูดเป็น
ไว้บางพ่อได้กินอยู่ทุกคนเลย มาให้น้อยหน้าหมาป่านะ ในนกอันนี้นี่ถือว่ามาแล้วพอจะได้พอนี่ง่ายได้เด้อนี่เด้อพญากีรัก ตากะลัก จะไปเจอตอนคืนสิเรียบร้อยสิ อ่าต้องเคย มันอย่างนี้เลย เบิ่งความมันมันนะ มีแต่ไม่มีแต่มันโดยเฉพาะ
เก้าซื้อตักซื้อสิบล้านไม่ได้กิน ว่าสิบแปดโล หาวเลยเนื้อ
ทำแจ้งหนาวเนาะมีได้รับพูดติงกันหนาว หากระโม่นอนแต่ดวงแต่ป้านอนรับ โอ้มันข้างแน่เลย โอ้ยแม่เพิ่งนี่ก็ได้ ความมันนะเฮ้ยร้อยเลยทุกคนเลย มันรีโลนะ เป็นซาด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 เลยจีกะ นกกระปีก่อนทุกคนเลย จีมคิดหอยมาคิดจีแจวกันทุกคนนะ มันก็ปิ้งนกเข้า ใส่เกิดเป็นโน ผัก จีแจว มาเที่ยวนี้ได้พลูโตก็อ้าว คืนตัวได้แล้วเด้อันน่ะ หนูวาย ปันพลูโตปันให้แล้วแล้ว
จะได้ลายก็ไม่ได้
อืม
โอ้แมง แมงนี่หลาย
ก็เต็งตัวหนึ่งเลย ดันเนี่ย
มีแม้แต่แมงวันขอเลย แมงวันเธอตอนปะปะตูนและแมงไงอะ
ดัน เรียบร้อยทุกคนแจ่วกันเลย เอามากินข้าวกินน้ำเดี๋ยวบ้านนี่ สองคนคือเก่า
มาแล้วอย่าเมื่อย
ยังมือละ
อย่าเมื่อยแห้งอ่ะ
เอาไหวทุกคนเลย มันนะนะ
หนาวขึ้น
กลับหนาวขอกินกระปุ้น นะฮะ อืม
อาจจะได้ได้อยู่นี่ ตอนนี้ โอ้ย
นกกินน้ำบินมาเมื่อคืนนี้ ยิ่งเอาสิ ถ้าจะมีของกิน
ได้หมูตัวหนึ่ง หนังหยาบ สองคนพอดี แล้วตัวสอบปลายพอดีครับ
อืมสองคน
ขี่กันไว้
ชอบปลายชงชนโอเคอยู่เลย
ตามชอบไว้ตามชอบ มั่น
น้ำชอบเจ๊ง มาบวน
ชื่อจักแล้วแบบ ขี่หันพร้อม
จักเอาจะเมื่อเลยแหละ
เยอะ
จะอยากเมื่อเลย หนาวคักผมนี่หน่อย คือมันหนาวยังหัวเนาะ
อ๋อ
คือมันหนาวเนี่ย
อ๋อ
หนาวดีรอผมยังหัวมันนี่เนาะ
อืม
หนาวกิ้วมัน ฮะทุกคน กะควายกับปลาทองกับพาเด็กเดินเข้ากินน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยเลย เป็นนกตัวนึงมือจำท้ายมาเนี่ย กะพาเด็กกับเพื่อนกับกองน้ำลาพาจากลาทุกคนเลยเมื่อบ้าน อยู่หลายคืนไม่ได้มันล่มหนาว กับฝากพี่ตอนน้องมาลงวันนี้เลย ขอบคุณขอบใจพี่น้องอะไร เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่เกตติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อน ไปดี